Holysai
VE ZEN SL หูฟังเอียบัดตัวแรงพลังปีศาจไดเวอร์พลังขับ 300 โอห์ม ถ้าเครื่องคุณไม่แรงพอ อย่าหาว่าเราไม่เตือน ของมันแรงจริงๆ ถ้าจะพูดถึง VE แบรนด์หูฟังเอียบัดตัวเทพระดับต้นๆ ที่เป็นกระแสทั้งในไทยและต่างประเทศ ด้วยการวางจำหน่ายชุดหูฟังเอียบัดแบบ budget ที่ได้รับการตอบรับของนักฟังเพลงทั้งในไทยและต่างประเทศ จนได้รับการถูกโหวตว่าเป็นเอียบัด Highest Rate อันดับหนึ่งของเว็บ community หูฟังชื่อดังอย่าง Head-Fi ในกลุ่มเอียบัดในรุ่น VE Monk ที่เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟังเอียบัดที่มีความคุ้มค่าในช่วงราคาเดียวกัน จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ VE หันมาจูนเสียงแนว PK Style เพื่อผลิตหูฟังเอียบัดที่ดีที่สุด มีคุณภาพในการขับที่ละเอียดสูงสุดเท่าที่เคยทำมา โดย VE ZEN ด้านในจะประกอบด้วย Driver Dynamic ขนาด 14.8 มิลลิเมตรที่ทาง VE ได้ทำการปรับจูนเสียง ให้มีความสมดุลอย่างเป็นธรรมชาติ และมีความผิดเพี้ยนของเนื้อเสียงจากต้นฉบับที่น้อยที่สุด ด้วยพลังขับที่แรงระดับ 300 โอห์ม แน่นอนว่าเครื่องเล่นทั่วไปอาจจะเอาไม่อยู่ทำให้ต้องใช้เครื่องเล่นเพลงหรือแอมป์ที่มีพลังขับสูง ที่จะดึงพลังขับของหูฟัง บ้าพลังตัวนี้ออกมาได้อย่างหมดจด แต่ไม่ต้องห่วงทางเรา Holysai ได้แถมแอมป์ Megatron ให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ซื้อ VE ZEN SL เอาไปใช้ฟังเพลงได้แบบสบายๆ ไม่ต้องห่วงว่าชุดหูฟังจะขับไม่ออกอีกต่อไป โดยตัวหูจะมาพร้อมสายสัญญาณคุณภาพเนื้อทองแดงชุบเงิน โดยจะมีให้เราเลือกซื้อด้วยกันถึง 2 รูปแบบได้แก่สายสัญญาณหัว balance 4.4 ซึ่งจะแถมตัวแปลงหัวสัญญาณ 3.5 มาให้ด้วยนะครับ และสายสัญญาณแบบหัว XLR ใช้สำหรับต่อกับแอมป์ชุดตั้งโต๊ะ ได้เวลามาแกะกล่อง VE ZEN SL เรามาดูไปพร้อมกันครับว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นที่ตัวแพ็กเกจกล่องกันก่อนนะครับ ตัวกล่องเป็นกล่องกระดาษสีดำสกรีนโลโก้ VE อยู่ด้านหน้า และเมื่อเปิดกล่องออกมาครับเราก็จะเจอกับเคสหูฟัง แบบเนื้อผ้ายีน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ VE ในทุกรุ่น โดยภายในเคสหูฟังนะครับ เมื่อเราเปิดออกเราก็จะพบกับชุดหูฟัง VE ZEN SL อยู่ด้านใน เรามาดูกันที่ตัวหูฟังกันก่อนนะครับ เมื่อได้ลองจับ VE ZEN SL เป็นครั้งแรกทำให้รู้สึกว่าตัวชุดหูฟังมีน้ำหนักเบา ตัว body หูฟังเป็นวัสดุพลาสติก ขึ้นรูปอย่างสวยงามไร้ตะเข็บ ฝั่งดอกลำโพงก็ทำจากวัสดุพลาสติกเช่นกัน มาพร้อมกับสายสัญญาณเนื้อทองแดงชุบเงินแบบ OFC ที่มีความบริสุทธิ์ไร้ออกซิเจนในระดับ 6N ที่จะช่วยให้การขับสัญญาณเสียงทำได้ลื่นไหล รวมไปถึงวัสดุหุ้มสายแบบ TPU เกรดคุณภาพ ที่มีความทนทานต่อการใช้งาน จัดเก็บง่าย มาพร้อมหัวสัญญาณแบบ balance 4.4 มิลลิเมตร แถมมีชุดแปลงหัวสัญญาณเป็น 3.5 มิลลิเมตรมาให้ด้วยนะครับ โดยอุปกรณ์อื่นๆ ก็จะมีดังต่อไปนี้ ชุดฟองน้ำสำหรับหูฟังจัดให้ 2 ถุงใหญ่ๆ และตัวคลิปติดเสื้ออีก 1 ชิ้น และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ VE ZEN SL แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น ในส่วนของแนวเสียง VE ZEN SL แน่นอนว่าสมาร์ทโฟนและเครื่องเล่นเพลงทั่วไป ไม่สามารถที่จะขับสัญญาณเสียงของหูฟังบ้าพลังตัวนี้ได้อย่างหมดจดทำให้ต้องใช้เครื่องเล่นเพลงและ DAC amp ที่มีกำลังขับสูงอย่าง FiiO R7 รวมไปถึงเล่นเพลงผ่านมือถือ โดยเชื่อมต่อกับแอมป์อย่าง Megatron และแอมป์ตัวแรงอีกหนึ่งรุ่นอย่าง d i t r e Pegasus SG1 Go ที่เชื่อมต่อผ่านบลูทูธในการฟังในครั้งนี้ โดยเนื้อเบสจะมีความนุ่ม dynamic ของเนื้อเบสมีจังหวะ โดยเฉพาะกีตาร์เบสและกลองขับออกมาได้อย่างลงตัว Impact แรงปะทะชัดเจน คืนตัวไว ย่านแหลมมีความโดดเด่น ให้รายละเอียดของชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมมนลากไปได้ไกล ลงได้ลึก แถมยังขับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ออกมาได้อย่างชัดเจนและหมดจด ในด้านเสียงร้องมีความชัดเจน โปร่งใส ออกในโทนอุ่น มีความสมดุลเป็นธรรมชาติ ด้านเวทีเสียงมีความกว้าง การเว้นระยะของชิ้นดนตรีในแต่ละย่านทำออกมาได้อย่างชัดเจนทำให้บรรยากาศของการฟังเพลง มีความลงตัวในทุกมิติย่านเสียงได้อย่างเต็มที่ โดยรวมนะครับต้องยอมรับว่า VE ZEN SL เป็นชุดหูฟังเอียบัดพลังแรง ด้วยพลังขับที่สูงบ้าเลือดจำเป็นต้องหาเครื่องเล่นเพลงที่มีแรงขับพอที่จะขับออกมาได้ แต่ผลลัพธ์ของเสียงที่ขับออกมา มันทำให้ผมรู้สึกว่า VE ZEN SL เป็นชุดหูฟังเอียบัดเสียงดีที่สุดเท่าที่เคยฟังมาทำให้รองรับการฟังเพลงได้แทบทุกแนว ไม่ว่าจะเป็นป๊อป ร็อก แดนซ์ หรือเพลงตลาดทั่วๆไป เรียกได้ว่าหากเพื่อนๆกำลังมองหาชุดหูฟัง ที่เน้นรายละเอียดของเนื้อเสียงที่ชัดเจน VE ZEN SL ถือว่าเป็นชุดหูฟังเอียบัดที่ดีที่สุดในช่วงต้นปี 2023 เลยก็ว่าได้ และในวันนี้ VE ZEN SL ของแท้ประกันศูนย์ไทย ได้มีจำหน่ายแล้วที่ holysai.com ในราคา 10,900 บาท และพิเศษสุดสำหรับเพื่อนๆชาว Holysai เมื่อซื้อ VE ZEN SL ไม่ว่าจะเป็นสายแบบไหนก็ตาม รับไปเลยแอม Megatron มูลค่า 2,990 บาท หากเพื่อนๆสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดและสั่งซื้อโดยตรงได้ที่ Line @FiiO หรือช่องทาง Inbox Facebook ที่เพจหูฟัง เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับการรีวิวชุดหูฟังเอียบัด VE ZEN SL ตัวแรงในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง แวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่กับการรีวิวในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ